สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะ จะเรียกพิเศษได้ไหมห่างเหินไปนานนะเผอิญว่ามีคลิปหนึ่งนะเพื่อนๆตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ปินเนี่ยรีวิวรองเท้าช่วงแรกๆเลยนะ นั่นก็คือเจ้า Under Armour คู่นี้เนี่ยแหละ มันก็ไม่พังสักทีนะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาหลายๆคนที่คอมเมนต์มาถาม บางทีก็inbox มาถาม นั่นก็คือปัญหาในการ connect application Map My Run by Under Armour คือหลายๆคนเนี่ยทักมาหาเป็นเยอะมากเลยว่ามัน setting ยังไง connect ยังไง แล้วมันทำไมมัน connect ไม่ได้ เริ่มต้นจาก step แรกนะครับ เราเนี่ยไปที่ Application ครับ ใน Play Store หรือว่า App Store นั่นเองครับ ให้พิมพ์ค้นหาคำว่า Map My Run by Under Armour นะครับ ก็จะมาเจอหน้าจอนี้นะครับ ใครที่ uninstall ไปแล้วก็ install กลับมาใหม่เนาะอย่าเพิ่งงอนกัน พอ install เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ดำเนินการเปิดครับ ซึ่งสำหรับหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งเคยลงทะเบียนเอาไว้แล้ว หรือเคยลองพยายาม connect app เนี่ย มันก็จะ sync เข้ามาในข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นเคย sync ไว้ตั้งแต่กับมือถือเครื่องก่อนเนอะแล้วตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้มือถือเครื่องนี้เป็นก็ยังไม่เคย connect อีกเลย ดูสิน่าสงสารไหมอะ activate last sync ตั้งแต่ 19 กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว นี่แสดงความเป็นหมูที่แข็งแรงที่แท้จริง โอเค เราไปที่การ connect นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า Bluetooth คุณปิดอยู่ คุณจะเปิดหรือเปล่า Turn on เขาก็จะถามว่าให้ Map My Run เนี่ยสามารถเปิด Bluetooth ไหม เราก็กดอนุญาตไปนะครับ พอเรากดเปิด Bluetooth ปุ๊บเนี่ย เรามาลองดูกันนะครับว่าไอตัว Bluetooth ที่เราเปิดไปปุ๊บเนี่ย มันจะทำงานไหม กด connect เขาจะบอกว่าให้หยิบมือเท้าข้างขวาขึ้นมา connect ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว มันจะมีบางกรณีเหมือนกันครับ ที่มันไม่ connect นะ แล้วมันก็จะให้เราเนี่ยทำการ calibrate รองเท้าด้วยการแบบจับวางนอนแบบนี้ นอนแบบนี้นะ แล้วก็นอนแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ เป็นไปได้นะครับ ก็ให้ทำตามที่ Application เขาแนะนำนั่นเองครับ เมื่อเรากลับมา sync และ connect นะครับ ตัวเลขที่แสดงผลอยู่เมื่อกี้เนี่ยก็จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่ารองเท้าของเราเนี่ยได้ใช้ไปแล้วกี่ก้าวกี่ step รวมเป็นระยะทางเท่าไหร่ อย่างคู่นี้เป็นใช้ออกกำลังกายมาแล้วทั้งสิ้นเนี่ยต้องบอกว่า 203 กิโลเมตร workout distance 15 กิโลเมตร คือจะบอกงี้ว่าหลักๆ คู่นี้เป็นไม่ได้ใช้แค่วิ่งอย่างเดียว ก็คือเป็นเอามาเดินบน treadmill แล้วก็ออกกำลังกายในฟิตเนสในยิมนะครับ ก็นับ step นับก้าวกัน มันจะมีบางกรณีเหมือนกันครับ ที่บางคอมเมนต์นะครับเป็นปักหมุดเอาไว้ ก็คือบางคนเนี่ยใช้ได้ปกติเลยแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ไม่สามารถ connect ได้อีกต่อไป ขออนุญาตเข้าไปดูในคอมเมนต์นะ อยู่ไหนแล้ว คลิปก็ไม่ค่อยได้อัพถี่ขนาดนั้นทำมาเป็นหาไม่เจอ มันอะไรเนี่ย นี่ครับ ปินได้มีการปักหมุดเอาไว้นะครับเพื่อนๆที่บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องอายุของ Bluetooth ในรองเท้านะครับ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยจะพังก่อนแน่ๆที่ Bluetooth ในรองเท้าจะพัง แล้วก็ปินได้มีการถามไปยังแอดมินของ Under Armour Thailand นะครับเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดวิ่งไปทั้งหมด 400 ไมล์หรือว่า 600 กิโลเมตรแล้วเนี่ยรองเท้าเขาจะถือว่าตัวเองหมดสภาพไม่เหมาะในการวิ่งอีกต่อไป จะมีประเด็นอย่างนี้นิดนึงครับเพื่อนๆ บางคนบอกว่า เอ๊ะ เราสามารถเอาไปวิ่งโดยที่เราไม่ต้องพกมือถือไปได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ ปินแนะนำให้ทำการ connect รองเท้าก่อนที่จะเอาไปออกกำลังกาย พอเราเริ่มต้น start workout ในหน้าจอนะครับ ปุ๊บ เราถึงจะปิดมือถือวางไว้ในล็อกเกอร์ ไว้ในรถ เอาไว้ในกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่ละ เราก็ไปออกกำลังกายได้ พอออกนอกระยะของมือถือไปปุ๊บเนี่ย พอมันกลับเข้ามาในระยะ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาคำนวณของมันเอง เชื่อมต่อของมันอัตโนมัติทันทีที่เราเนี่ยเข้าสู่แอปนั่นเองครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยคลายข้อสงสัยหรือความกังวลนิดนึงว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วมันใช้แอปไหนในการ Connect แล้วมันดูอย่างไร ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เมื่อ Connect แล้วถ้ามันไม่ติดมันจะกดเครื่องหมายตกใจเกิดขึ้นครับ นี่แหละคือส่วนที่เราอยากได้ โอเค ตรงจุดนี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง เขาบอกว่าให้หยิบรองเท้าข้างขวา แล้วก็วางลงไปตามภาพ วางลงไปตามภาพแบบนี้นะฮะ โอเค ขออนุญาตวาง ได้ไหม ได้ไหม Still not working อะโถ ลืมเปิด Bluetooth นั่นเอง เอ้ย เปิดแล้วนี่ เปิดแล้ว เอาใหม่ Connect ก่อน ยังไงอ่ะ ยังไงเนี่ย หรือมันยังนอนไม่พอ อ๋อ เขาบอกว่าให้ปิด Bluetooth ก่อนนะฮะ แล้วก็กลับมาเปิด Bluetooth อีกทีหนึ่ง หวังว่ามันจะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ อ้าว ได้จริงๆด้วย <laughs> ปะโถ ก็ลองดูนะครับ วางไว้ใกล้ๆ แล้วก็ลองปิดเปิด Bluetooth ใหม่ แล้วก็ลองพลิกตำแหน่งของรองเท้าให้ตรงกับภาพที่มันปรากฏขึ้น ก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถ connect กับรองเท้าได้ครับ